วันนี้โคตรดี ไม่ว่าจะเป็นเพลง Long Run ที่ทำให้หัวใจเต็มอิ่มไปกับเสียงร้องของไบรท์หรือจะเป็นเพลง Sad Movie ที่ต้องโยกหัวตามบนเวที Summer Sonic Bangkok 2024 สรรเสริญนักข่าวมือถือ จากโตเกียวโอซาก้าวันนี้น้องกลับมาขึ้น stage ไทยอีกครั้ง แล้วทุกอย่างก็ราบรื่นจริงๆ เชื่อว่าทุกคนนะมีความสุขที่สุด แล้วอะไรรู้ไหมเห็นความเปลี่ยนแปลงของน้องไบรท์อย่างชัดเจน มันดีมาก น้องดูมีสไตล์มากขึ้น คืออธิบายไม่ถูกนะ แต่มันดี เสียงมีพลังขึ้น ดูไม่เหนื่อย อีกอย่างที่พวกเราอะกังวลตอนแรก แต่มันไม่เกิดขึ้นก็คือสายตาของน้อง ไม่มีความกังวลอะไรใด ๆ ได้เห็นไบรท์บนเวทีอีกครั้ง บอกเลยรู้สึกคิดถึง แล้วก็ยิ้มตามไปด้วย ช็อตที่เท่ที่สุดของน้องคือจังหวะที่น้องค่อยๆเดินมา แล้วแรป My Ecstasy คือที่สุด ดุดันไม่เกรงใจใคร นี่แหละพระเอกสายแรปเปอร์ แล้วรู้สึกได้นะ เมื่อไบรท์ร้องเต็มเสียงเนี่ยมันเพราะมาก ดนตรีก็เพราะ เพลงของไบรท์ในรอบนี้ชอบทุกเพลง ยิ่งฟังดึกๆหน่อยนะ ได้อารมณ์จัดๆ ใครเป็นสาย drink อย่าเมานะ เอาแค่กรึมๆ ฟังแล้วได้ feeling มาก โคตรภูมิใจในตัวน้องไบรท์เลย สรรเสริญนักข่าวมือถือ